ชีวิตเมียฝรั่ง ผัวเกษียณที่อยู่ไทย ความสุขสบายนะ เอาตรงๆไปตกที่ฝรั่ง ยายจ๋าเอ้ยนะ เอาตรงๆ โอเคแหละนะ มันไม่มีอะไรได้มาฟรี การเราได้ฝรั่งมานะคะ ชีวิตเราก็ดีขึ้นสเต็ปหนึ่งก็คือไม่ได้วิ่งรับจ้างหาเงินหาทองเนาะ เป็นหนี้เป็นสิน เนาะ มีเงินใช้ เขาใช้หนี้ให้ แต่ภาคของพี่อยู่กันมา 10 ปีนะคะ 10 ปีแล้วเข้าปีนี้เนาะ ตอนเนี้ยแฟนพี่ก็ โห บอกเลยสตาร์ทตั้งแต่ 69 นะ แต่งงานกันมา ตอนเนี้ยก็จะเข้า 70 แล้วเนาะ เงินเดือนของเขามีจริงนะ อันนี้พูดเปรียบเทียบในระหว่าง 10 ปีที่อยู่ เขาก็ให้เงินเดือนป้า ก็ใช้ส่วนตัว เดือนละหมื่น 15,000 ก็โอเคเนาะ เพราะว่าบางทีกินใช้ไปซื้อของเขาจ่ายบ้าง เราจ่ายบ้าง ถามว่าเงินเดือนหมื่นถึง 15,000 เนี่ย พอไหม บางเดือนก็เหลือ บางเดือนก็หมดนะ มันก็จะวนเวียนอยู่กับลูกกับหลานเนาะ เพราะว่าชีวิตพี่นะคะ ได้ผัวเกษียณตั้งใจเลือกผัวเกษียณไม่ได้คิดที่จะมาอยู่เมืองนอกนะ บ้านก็ไม่ได้สร้างใหม่ ก็คือซ่อมแซมเติมที่ที่เรามีบ้าน แล้วพี่ก็มีลูกสองคนนะคะ เขาก็เติบโตทำงานกันหมดแล้วล่ะ มีลูกมีหลาน เขาก็แยกย้ายกันไป เราก็ช่วยบ้างปกตินะ คำว่าแม่ แม่ หัวอกของแม่ต้องบอกอย่างนั้นนะคะ ช่วยปกติ มีเสริมบ้าง มีนั่นบ้าง นี่บ้างนะคะ มันก็เป็นเรื่องเนาะ มาย้อนคำว่าผัวฝรั่ง ถามว่าสบายถ้ามองมุมที่เราเปรียบเทียบกับได้ผัวไทยเนาะ ต้องปากกัดตีนถีบเป็นหนี้เป็นสินตะลุยตุยกันนะ หาเช้ากินค่ำเนาะ สุดๆ ในชีวิตลูกสองคน พี่ก็เป็นแม่ม่ายเลี้ยงลูกเองมาอยู่ โอ้ นานหลายปีนะ 8-9 ปี กว่าจะตัดสินใจเข้ามาคุยในออนไลน์ ก็คือมีเพื่อนที่เขาเป็นราชการเนาะ ไม่เอ่ยนะคะ เขาคุยกัน พี่ก็เป็นแม่บ้านเนาะ เคยทำงานมาก่อน แต่ว่าออกมาเป็นแม่บ้านทำธุรกิจส่วนตัวกับสามี สุดท้ายไปไม่รอดก็พัง กลายเป็นหนี้เป็นสินเลิกลากันนะคะ ก็มาอ้อมแอ้มกัน เพราะว่าเราอายุมากเนาะ ก็เข้าหาเว็บไซต์กัน เว็บเดทนะคะ ตอนที่พี่เจอกับสามีเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว แฟนพี่ 69 เนาะ พี่ก็ 50 ต้นๆ นะคะ ก็คือไล่เลี่ยกันอะนะ ก็ได้เข้ามานะ ชีวิตก็ดีขึ้นก็ไม่ต้องดิ้นรนได้ปลดหนี้ปลดสินนะได้เคลียร์แต่ว่าทีละเล็กละน้อยก้อนแรกที่เขาให้ก็จ่ายครึ่งหนึ่งเราก็สะสมไปเขาก็โอเคในชีวิตเราก็ถือว่าแลกก็คือการดูแลปฏิบัติเขา เนาะเป็นเพื่อนคุยเพื่อนดื่มเพื่อนเที่ยวและทำทุกอย่างและหนึ่งสิ่งคือมาอยู่บ้านเราเขาก็ซ่อมแซมแต่งห้องแต่งหอนะให้นะคะเสริมตรงนั้นตรงนี้จ่ายเป็นค่ารับผิดชอบไปเงินส่วนตัวใช้จ่ายเขาก็จะให้บ้าง 10,000 15,000 พี่ก็โอเค พี่ก็โอเคอยู่ยาวมา ชีวิต ถามว่าความสบาย เอาจริงๆนะ สบายในมุมมองแชร์ เมื่อก่อนกับได้คนไทยโอเคนะเราสบาย แต่ในมุมเปรียบเทียบอย่างพี่อยู่กับฝรั่ง เนาะ ความสบายจริงๆมันไปตกที่สามี เรายิ่งต้องดูแลและปฏิบัติเขา เป็นพิเศษเพื่อให้เขาเต็มใจที่จะได้ดูแลเราและหยิบยื่นเงินส่วนเขาให้ ตอนที่แฟนพี่ประมาณ60 75นะคะตอนนี้เข้า เนาะจะเข้า80ละ ตอนนี้79นะคะ ตอนที่แฟนพี่65เขาก็เริ่มป่วย เราเนี่ยต้องพยุงเพราะเขาตัวใหญ่ปฏิบัติเขาอย่างดีประกันสุขภาพของเขาตั้งแต่เริ่มต้น เนาะเขาจ่ายราคาเป็นแสน เพราะว่านึกถึงนะฝรั่งเอาความสะดวกสบายอันเนี้ยเราเข้าใจเขาจ่ายปีของเขาเป็นแสน เพราะเอาความสะดวกเราก็ถือว่าโอเคพาเข้าไปคลินิกนู่นนี่นั่น ย้อนมาถึงประกันตัวเอง ไม่กล้าเอ่ยนะ พี่ก็ใช้บัตรประกัน30 บาท มีพิเศษบ้างหรือไปเช็คแบบพิเศษบ้างแบบโรงพยาบาลเป็นครั้งคราวอย่างเอกชนไปกับสามีขอเช็คสุขภาพ 6,000 หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างในช่วงหลังมาพอเริ่มมีอายุ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะทำประกันแบบปีเป็นแสนๆทำไมเหรอยายจ๋า เราต้องช่วยเขาประหยัด ยิ่งอยู่นาน เขาก็มีเงินเดือน เนาะ ของเขาทางเดียว เงินเกษียณถามว่าเงินก้อนเขามีไหมไม่เคยเห็น ที่เห็นก็คือบัญชีเงินเดือนเกษียณที่เข้ามาและเขาจะมีเงินก้อนจำนวนที่เอาไว้ค้ำ ประจำปีแล้วไว้จ่ายประกันของเขาเขาจะแบ่งแยกฝรั่งนี่ใช้เงินเนี้ยบ ไม่ใช่สุรุ่ยสุร่ายได้นะสำหรับแฟนพี่นะคะนึกถึงตรงนี้ เรามาย้อนนึกเหมือนกัน ถ้าฉันป่วยขึ้นมาฉันไปนอนโรงพยาบาล ฉันก็คงต้องใช้บัตร 30 บาท ถามว่ามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยไม่ได้น้อยใจก็คือมาเปรียบเทียบมาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตเมียฝรั่งในเมืองไทยนะคะดูแลสามีเพื่อให้เขาสะดวกสบาย มีความสุขได้ทุกอย่าง เงินส่วนมากในเกษียณของเขาก็ใช้กับตัวเขานั่นแหละ นะมากกว่า กับเราแถมมีเราดูแลนะเนาะนี่คือจุดปัจจัย เมียฝรั่งคนไหน มีแนวคิดข้อคิดตรงนี้หรือใช้ประกัน อะไรนะแบบไหนก็มาแชร์กันสำหรับป้าใช้บัตร 30 บาท ฝรั่งเคยพูดเหมือนกันเรื่องทำประกัน แต่ว่าถ้าเป็นแสนอย่างเขานะฮะฝรั่งบอกว่าเงินทุนเขาก็ไม่ไหวคำนี้เราก็เลยตัดออกไปไม่เป็นไร ฉันมีบัตร 30 บาท ฉันมีบัตรประกันสังคม ฉันก็ใช้ตรงนี้สำหรับโรงพยาบาลรัฐบาลนะฮะ บางครั้งครั้งสุดท้ายที่ไปเช็คสุขภาพหมดประมาณ10,000กว่าบาท ตั้งใจเข้าคลินิกเนี่ยเขาก็จ่ายให้นะคะเขาก็จ่ายให้ แต่เขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้ fix นะฝรั่งเขาก็ถามว่าอันนี้ไม่ได้ fix นะเขาบอกว่าไม่ได้ fix อันนี้คือเราตรวจสุขภาพทั้งหมด เช็คตัวเองนะเข้าอุโมงค์ทุกอย่างเอาโอเคขาดตรงไหนมา เราก็มาตามรักษาตาม step ของโรงพยาบาลธรรมดาแกว่าอย่างนี้เนาะ นะเพราะว่าสามีก็คิดไตร่ตรองกับเงินเดือน การที่เราอยู่ด้วยกันมานานๆ เราใช่ว่าจะ ผลักดัน กอบโกยเงินเขาได้นะยายจ๋าไม่รู้หรอกสำหรับเคสของพี่นะคะ เอาเท่าที่มีที่เขาหยิบยื่นให้ และก็ใช้จ่ายไปด้วยกันที่เขาไปช้อปปิ้งและช่วยจ่ายก็ถือว่าโชคดีละนะคะเรื่องประกันนี้ก็เหมือนกัน พี่เคยนอนโรงพยาบาลอยู่ 3 วันครั้งหนึ่งก็ไปนอนโรงพยาบาล เอกชนนี่แหละนะคะใช้สิทธิ์ 30 บาทนี่แหละเขาก็ไปดูแต่ว่าเขาก็โอเคเขาก็ให้เข้าห้องพิเศษนะคะเขาก็จ่ายห้องพิเศษให้ห้องตอนนั้นบ้านพี่ก็อยู่ 1,200เนาะพี่ก็ไปอยู่ 3 วันนะคะแกก็ไปนอนอยู่ด้วย แกก็ไปนอนอยู่ด้วย ตัวแกป่วยแกเข้าเอกชนในตัวจังหวัด นะ แบบ VIP เราก็ไปดูแลเขา ทีนี้ข้อคิดในมุมมองบางทีก็แอบน้อยใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตัดใจปล่อยวาง เพราะนี่คือฝรั่ง และนี่คือเรา และความดีของเขาก็มี นะ เราจะไปเปรียบเทียบกับ จะใช้แบบเขาไม่ได้ เพราะนั่นคือเงินของเขา นั่นคือการตัดใจของพี่นะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากถามฝากถามถึงทุกๆคนว่าเมียฝรั่งอยู่เมืองไทยใช้ ประกันอะไรรักษาสุขภาพหรือ เลือกใช้บัตร 30 บาทเหมือนของพี่นะคะเนาะก็ฝากถามทุกคนแล้วก็ขอคำแนะนำด้วยเนาะจริงๆชีวิตพี่กับสามีก็มีความสุขดีนะคะแกว่านะคะดูแลเขาแหละส่วนมากเพราะตอนนี้ก็เริ่มตลอนเดินโรงพยาบาลเลยแต่ก็เลิศแหละเดินเข้าไปนะ ดูแลเขาอ่ะ <laughs> และลูกเต้าเขาก็โทรตามเขาก็ขอบคุณเพราะว่าช่วงนี้ก็ แทบทุก3 เดือนเลยนะคะมันก็เป็นเรื่องที่สะดวกเพราะนั่นคือประกันของเขาและเงินของเขาเนาะชีวิตคนเรานะคะจะเปรียบเทียบเท่าสามีเข้าประกันนี้ผัวเราก็ต้องเข้าประกันนี้ถ้าทุนเขาไม่ถึงเราก็ไม่มีสิทธิ์ เงินอยู่ในกระเป๋าเขา เราไม่ได้ มาเป็นผู้คิดผู้จ่ายและ สามีเขาก็เป็นคนละเอียดมากในสิ่งตรงนี้ไม่ผิดพี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเงินเขา รู้งบประมาณการจ่ายเนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็จงภูมิใจ ในสิ่งที่เขาดูแล เปรียบเทียบชีวิตมาถึงวันเนี้ยดีกว่าเมื่อก่อนก็โอเคก็เชื่อเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือเจ็บป่วยเนาะเห็นไหมเราก็ยังได้นอนห้องพิเศษเขาก็เป็นค่ารับผิดชอบไปแล้วการฝรั่งไปนอนเฝ้าเมียนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะอายุมากอะติดเมียว่างั้นนะเป็นคนที่ไม่เที่ยวไม่ เที่ยวทางทะเลหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างนานทีแต่ว่าเป็นคนชอบทางบ้านนอกก็ถือพี่เจอคู่ที่โชคดีแล้วการเงินทองเราก็เก็บกำเอาพี่เอ้ยนี่แหละชีวิตไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะได้อย่างมันก็เสียอย่างมันไม่มีใคร perfect โชคดีแล้วที่ได้อยู่เมืองไทยนะคะก็ขอให้มีความสุขเนาะสุขภาพแข็งแรงทั้งผัวทั้งเมียนะคะเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังคิดเห็นเป็นยังไงเสริมเติมให้ด้วยนะคะพี่น้องคะ น้อยใจไหมต้องใช้บัตร30 บาทจริงๆแล้วก็ไม่เนาะ เพราะเดี๋ยวนี้เห็นการดูแลและรักษานะคะโรงพยาบาลบ้านเราก็ถือว่าดีขึ้นแต่ใน step มีเงินเสริมเพิ่มหรือว่าเคสสำคัญสำคัญอันนั้นเราก็ปรึกษาคุยกันต่อได้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะโชคดีกันทุกประการพี่น้องคะอย่าเจ็บอย่าไข้เนาะร่ำรวยเงินทองถูกหวยลอตเตอรี่นะเพราะว่าขอผัวได้แค่นี้ <laughs> ว่ากันไป เอ้ย